และยิ่งทำคาสิโนเนี่ยมันเอาเพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็ค่อยๆทยอยเลิกเพราะผลที่ได้มันไม่คุ้มแม้แต่ในร่างพรบซึ่งเขาแนบไอ้ความเป็นไปได้ของโครงการว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ทำไอ้นี่ลงทุนเท่าไหร่ได้เท่าไหร่กี่ปีคืนทุนโน่นนี่นั่นส่วนของคาสิโนอย่างเดียวเนี่ยภาษีเนี่ย 3,264 ล้านบาทยังไม่ได้ค่าเยียวยาซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน 2,000 ล้าน 2 ปีนี่เลยยังไม่ได้เสี้ยวของหนี้ที่เราจ่ายข้าวเน่าแต่ละปีแต่ละปี 2-3 หมื่นล้านทุกปีได้ 3,264 ล้านยังไม่ได้เสี้ยวของที่มึงสร้างหนี้ไว้เลยป่านี้คำนวณคร่าวๆนะ600,000 ล้านเนี่ยดอกทบต้นมันทะลุ 1.2 ล้านล้านบาทไปแล้ว1 ใน 3 ของงบประมาณแผ่นดินต่อปีสิ่งที่มันสร้างไว้ให้เราอ่ะงั้นไอ้ 3,264 ล้านที่คาดว่าจะได้จากภาษีถ้ามีคาสิโนไม่คุ้มและสร้างก็ไม่คุ้มถ้าเสียภาษีถ้าสร้างแล้วคนมาเที่ยวก็ไม่คุ้มสร้างได้หรือเปล่าก็ไม่คุ้มเพราะลงทุนเป็นหมื่นล้านขาดทุนเปล่าก็ไม่รู้ถึงต่อให้พรบผ่านนะโครงการนี้ก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หวังว่ามันเกิดเขาหวังแค่ว่าถ้ากฎหมายมันเปิดช่องเนี่ยมันสามารถทำการฟอกเงินธุรกิจสีเทาเว็บพนันออนไลน์ได้และผลประโยชน์นั้นจะอยู่ภายใต้อำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยโดยตำแหน่งแต่เดิมนายกรัฐมนตรีคนเดียวแก้ไขเพิ่มเติมต่อรองกันแล้วที่บ้านนี้ที่เราไปยืนหน้าเฝ้าหน้าบ้านอยู่เนี่ยบรรทมศิลป์เนี่ยก็กลายเป็นว่าแก้ไขเพิ่มเติมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนึกภาพแล้วอยู่ดีรัฐมนตรีมหาดไทยจะกลายเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติสมมตินะไม่มีทางอุตส่าห์แม่งหน้าด้านหนีเราออกประตูด้านข้างแทบตายปรากฏอ้าวรัฐมนตรีเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้เอาแค่พรบคาสิโนนะที่ถือเนี่ยไม่ใช่อยากอ่านโพยแต่เห็นว่าอ่านจากข้อมูลเว็บไซต์ของรัฐบาล thaigovernment.go.th ไม่ fake news เช็คแล้วตามที่มีรายงานข่าวกล่าวถึงการเงินคงคลังของรัฐบาลว่าสิ้นเดือนมกราคม 2568 ที่ผ่านมานี้เงินคงคลังมี 245,494 ล้านบาทซึ่งลดต่ำจากปกติซึ่งควรจะอยู่ในระดับ 400,000 ถึง 500,000 ล้านบาทคุณนึกภาพตอนนี้เงินคงคลังเราหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะช่วงเวลาปี 7 เดือนนะฮะอันนี้จาก thaigovernment.go.th นะฮะ government นะฮะเว็บไซต์ของรัฐบาลนะฮะ